เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ พี่เอาผ้าจับพี่ ดึงเลยพี่ ลากลากขึ้นไปข้างบนก่อน
ฝืนตอนนั้นคือวัดใจเลยดึงออกมาเลยครับก็คือโดนโดนดูดไปด้วยครับนิดนึงแต่พยายามพยายามลากน้องออกมาแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีแรงแล้วครับยืนไม่ไหวแล้วตอนนั้นก็เลยฝืนดึงดึงน้องให้หัวพ้นออกจากน้ำไม่ได้ครับตอนนั้นขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ผมก็อยากให้ช่วยเหลือทางน้องๆมากกว่าเพราะว่าน้องๆโดนไฟดูดไฟช็อตมากกว่าผมผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
อัตพลใช่ไหม อัตชัยนะอืมอัตชัย
เคสนี้สู้ตลอด
ดีแล้ว ดูแลพ่อแม่มาเยี่ยมยัง
สอบเสร็จก็ทำงานครับทำงานขับรถต่อ
โชคดีแล้วที่เราผ่านไปไม่งั้นไม่รู้น้องจะเป็นเออแล้วตอนนั้นตัดสินใจยังไงถึงอ่านี่เขาก็บอกว่าเอ่อไม่ไม่มีไม่รู้สึกว่ามีผลกระทบข้างเคียงอะไรหรอก
ทุกอย่างดีหมด
เดี๋ยวมีคนดูแลเยอะไม่ต้องห่วง
การที่เกิดขึ้นนะครับก็จะ ช่วยกันกับทางเทศบาลตรวจสอบ
เดี๋ยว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 ค่อยคุย นี่เทคนิคถูกป่ะ เทคนิคตั้งแต่ววชหนึ่งสองแล้วก็ปวสหนึ่งสองอีกใช่ไหมก็จะจบ
แล้วก็บอกแล้วก็โดนเหมือนกับไฟดูดแล้วก็หมดสติไปไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็
สายเด็กผู้หญิงใช่ไหมที่จม
คนคน
คนที่กล้าเข้าลงไป
ไม่อยากครับแต่คนที่เข้าไปช่วยคือ
จุดหรือจุดจุดนั้นเหมือนกัน
จุดจุดเดียวกันครับปั๊มปั๊มหัวใจแล้วก็ที่ท่านว่าหาว่าตกน้ำแล้วก็
ชื่นชมนะครับผมสยามผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับขอแสดงความชื่นชมเลี้ยงหลานมาได้ดีมากปลอดภัยก็ดีแล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ จ้าใช่
ปลอดภัยก็ดี
โอ้โอ้
ให้ฟังหน่อยครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์วันนั้น
เอ่อเหตุการณ์วันนั้นตอนแรกไอ้น้ำมันท่วมหนักก็เลย ขับขับฝืนไปนิดนึงแล้วก็ เอารถไปจอดเพราะว่าขับไม่ไหวก็กลัวกลัวที่รถเสียก็เลยเดินต่อไปข้างหน้าก็ดูว่าเส้นทางมันจะไปได้ไหมครับก็เลยอยู่อยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะเกิดขึ้นก็เลยเห็นน้องผู้หญิงครับน้องผู้หญิงที่ โดนไฟดูดคนแรกครับไฟช็อตคนแรก เห็นอ่าไอ้ลอยน้ำออกมาก็เลยพยายามที่ไปช่วยแต่มีคนเข้าไปช่วยแล้วครับก็ยืนดูอยู่ตรงนั้นสักพักเพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีก ก็กลายเป็นว่ามันเกิดขึ้นจริงๆครับตอนนั้นไม่เห็นหรอกครับก็คือตอนนั้นมันรถมันรถมันติดก็รถมันสวนทางมา ก็ได้มีคนที่ถ่ายคลิปนะครับก็เลยตะโกนออกมาผมก็เลยวิ่งจากฝั่งตรงข้ามก็คือวิ่งมาช่วยช่วยเหลือน้องเลยครับเอ่อจังหวะนั้นก็คือเข้าไปพยายามที่จะ ไม่ไม่แตะตัวน้องเพราะว่าจะดูว่ากระแสไฟมันถึงถึงแค่ไหนครับก็เลยโดนโดนดูดไปที่ขาก่อนก็เลยถอยออกมาตั้งหลักก่อนมีพลเมืองดีเอาร่มมาให้ครับก็พยายามดึงน้องออกมาแต่ตอนนั้นก็คือร่มมันหักแล้ว ก็เลยได้ได้ผ้าที่ที่ไม่ที่ไม่เปียกจากน้องที่อยู่ข้างในประตูครับเอามาก็เลยฝืนตอนนั้นคือวัดใจเลยดึงออกมาเลยครับ ก็คือโดนโดนดูดไปด้วยครับนิดนึง แต่พยายามพยายามลากน้องออกมาแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีแรงแล้วครับก็คือยืนไม่ไหวแล้วตอนนั้นก็เลยฝืนดึงดึงน้องให้ให้ให้หัวพ้นออกจากน้ำให้ได้ครับตอนนั้น ก็พอดีครับก็เลยตอนนั้นเนี่ย รถพยาบาลมาช่วยทันพอดีครับ ก็เลย นั่งรถพยาบาลมามากับน้องด้วยครับเพราะตอนนั้นก็ใจสั่นมากมากเหมือนกันครับก็คือจะหลับแล้วตอนนั้นครับ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่มาให้กำลังใจด้วยนะครับแต่ผมก็อยากให้ ช่วยเหลือทางน้องๆมากกว่าเพราะว่าน้องๆโดนไฟดูดไฟช็อตมากกว่าผมผมไม่ได้เป็นอะไรมากครับ
ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ทราบเรื่องแล้ว
ทราบเรื่องแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ไม่มาครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่หย่าร้างกันเลยมีแต่ป้ากับยายมาครับเพราะว่าอยู่กับป้าเอ้ยอยู่กับยายสองคนอยู่บ้านยายก็ น้ำตาซึมครับเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอะไรครับก็เลย
อยู่กับบาสมาสองคนเหรอ
ค่ะมีสองคนยายหลานนะคะ
แล้วพ่อโทษนะครับพ่อแม่ครับ
เลิกกันตั้งแต่เด็กนะคะ
คุณยายเป็นคนเลี้ยงดู
ค่ะแต่ก็มีลูกสาวคนโตที่เขาอุปถัมภ์เขาดูแล
ครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงที่หลานชาย
โอ้ภูมิใจดีใจค่ะแล้วก็ตกใจ
ตกใจ
ไม่คิดว่าหลานตัวเองจะบ้าบิ่นอย่างนี้
เมื่อวานรู้ข่าวยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ดูในเฟซค่ะหลานสาวเขาเปิดให้ดูเขาบอกไฟช็อตแล้วหลานก็โทรไป เขาบอกว่าเขานอนโรงพยาบาล ก็เลยไม่ถามเพราะตกใจพูดอะไรไม่ได้เลย ก็ลูกสาวคนโตเลยพามา
กังวลไหมครับตอนนั้น
โอ้ฉันพูดไม่ได้ฉันเห็นฉัน แบบตั้งสติไม่ได้นะ
ตอนนี้เห็นแล้วรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจภูมิใจค่ะที่หลานได้ช่วย ดีมากเลยค่ะ
แล้วเราได้เดินผ่านเฉยๆนี่ใช่ไหมครับ
ครับ
เรารู้แล้วยังไงต่อ
แล้วก็พอเดินเข้าไปใกล้ปุ๊บตอนนั้นก็รู้สึกชาตรงเท้านิดนึงครับแล้วก็จำไม่ได้เลยครับ รู้ตัวอีกทีก็ไม่อยู่โรงพยาบาลครับ
ครับรู้สึกไงที่พี่เขาช่วยเรา
รู้สึกขอบคุณครับ
รู้จักกับพี่เขามาก่อนไหม
ไม่
ตอนนี้พอมาเห็น ที่ทราบข่าว
ตอนแรกตกใจ ตอนนี้รู้สึกโชคดี ก็ขอบคุณ อยากขอบคุณ น้องที่ช่วย ถ้าน้องไม่ไม่ดึงดึงออกมาลูกแม่ จมน้ำนานกว่านี้
แล้วก็ตอนนั้นผมก็กลัว
ขอบคุณ
กลัวแล้วว่า มันอาจจะเกิดขึ้นอีก
ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้นมันพอดีไปหมด